สวัสดีตอนเช้าพี่น้องจากเยอรมันเด้อจ้าโอ้ยแต่เล็ดตนเจ้าของให้ก่อนอื่นก็ขอฝากเนื้อฝากตัวในเด้อพี่น้อง เป็นน้องใหม่ของ YouTube จ้าขอคะแนนฝากกดไลค์กดติดตามขอคะแนนคนติดตามจัก1,000คนในพี่น้องเพราะว่าถ้าครบ1,000คนเนาะค่อยสิผ่านเนาะ บัดนี้ก็ข่อยเฮาคนได้11คนหนึ่งแต่เล็ดตนเจ้าของให้ค่ะโอ้ยเนาะ เป็นน้องใหม่ค่ะเนาะพี่น้องเป็นน้องใหม่ใน YouTube มื้อนี้ข่อยนึ่งข้าวเหนียว แล้วข่อยก็ตำแจ่วปลาแดก แจ่วปลาแดกพี่น้องปลาแดกนี่ก็บ่นปลาแดกอื่นไกลดอกใส่ปลาสุ่มของบ้านเพิ่นเนาะเฮามาดัดแปลงเฮ็ดแหมพี่น้อง ดัดแปลงเอา นี่ก็ต้มไข่เนาะอันนี้ก็เป็นนึ่งผัก พี่น้องเอ้ยข้อยบ่อยากฝากดอกเยอรมันอันระบาดคักแน่ให้ หมู่บ้านนั่น ในหมู่บ้านหมู่ข่อย คนในหมู่บ้านสร้างตัดผมติดทั้งครอบครัวเลยแหมพี่น้อง ดีนะที่ว่า พ่อใหญ่ให้เพิ่นมาตัดผมให้เพิ่นบ่มาเพราะว่าเพิ่นว่า ลูกเพิ่นทำงานเป็นพยาบาลลูกเพิ่นว่าบ่ต้องไป ออกไปไสข้างนอกผู้ใดเอิ้นไปตัดผมให้ก็บ่ต้องไปพะนะพี่น้อง ดีแล้วบ่มา2 อาทิตย์ที่แล้วเนี่ยฉันจำเป็นหมู่ข่อยก็ติดนำคือกันเนี่ยโอ้ยดีใจอยู่ ลูกเพิ่นเป็นนางพยาบาลเนาะ วันนี้ขนาดเป็นนางพยาบาลครอบครัวยังติดได้จังซี่ ปลาแดกมันติด แก้วมันติดซ้อนพี่น้องป๊าดมาแซ่บแท้บัดนี้ มาอยู่เยอรมันได้3 เดือนกว่าพี่น้อง พอสิได้เฮ็ดงานแหน่ งานก็ได้แล้ว ร้านนวดก็สิเปิดอยู่บ้านแล้วแม่นบ่ บัดนี้ก็ ชะงักทุกอย่างเลยเพราะว่า โควิดระบาด ชะงักเลย งานเย็บผ้าก็ได้ งานเย็บผ้าก็ชะงักอีกเขาบ่เอางานมาส่งเลย หยุดตวนเจ้าของเลยพี่น้องเอ้ย บ่แม่นบ่มีหนี้มีสินแล้วทั้งบ้านเฮาก็ตาม ไหนสิค่างวดรถไหนสิส่งทางบ้าน เขาเรียกว่าก็ ลองเฮ็ด YouTube มันก็ง่ายลูกหลานบอกมา ต้องเป็นคนกินหยังเป็นตาแซ่บก็ซั่นว่า ก็เลยลองเฮ็ดขึ้นมาเบิ่งนี่ล่ะพี่น้อง อยู่บ้านอยู่ต่างแดนพี่น้องเอ้ย ผัวฝรั่งมันก็บ่ใช่ว่าสิรวยกันทุกคนมันก็ วาสนาเพิ่นเนาะของไผของมันเนาะ ของเฮาก็ได้ส่ำนี้ล่ะ ก็โชคดีที่เฮาได้มา ก็อยากได้มาหาทำการทำงานเนาะ ทำการทำงาน ใช้หนี้ใช้สินทั้งบ้าน พาดมาเจอโควิด คันบ่มีโควิดนี่สิเวิร์กอยู่พี่น้องหม้องหมู่ข้อยอยู่เพราะว่า ร้านนวดก็บ่มี ร้านนวดก็บ่มีอยู่ใกล้สนามกอล์ฟพร้อม ร้านอิหยังก็บ่มีอยู่นี่ บัดนี้มันมาเจอโควิด มันเลยมาเป็นจั่งซี้ล่ะ เย็บผ้าจั่งซี้ก็ได้ดีเด้พี่น้อง ไข่ต้ม นึ่งบักแตง นึ่งบักแตง แตงเนื้อย่างแม่บ้านหวาน ก็ต้มกะหล่ำ ต้มกะหล่ำ ปลาส้มบ้านเพิ่นมันคือปลาแดก คล้ายๆ ปลาแดกบ้านเฮา แต่ว่ามันสิออกรสส้มๆ พี่น้อง แซ่บ ธรรมดาตำแจ่วบองจั่งซี้ก็ต้องใส่มะขามเปียกลงแม่นบ่ อันนี้บ่ต้องได้ใส่ยากเลย โอ้ย ข้อยการันตีพี่น้อง แซ่บอีหลี ข้อยอยู่ได้ย้อนอันนี้ล่ะบัดนี้ เอา ข้อยบอกให้ แจ่วบอง นี่โตนเจ้าของพี่น้องเอ้ย ใจเฮ็ดจั่งใด นี่โตนพ่อใหญ่แล้วก็พวกนั้น แล้วคนเกษียณแล้วเนาะ สะสมก็เดินเรื่องให้เฮามา เบิดบ่แม่นน้อยๆ มันเจอโควิดอีก เบิดคำสิเว้าเลย มันก็ต้องสู้เนาะพี่น้องเนาะ ก็ต้องสู้ไป เฮ็ดใดแล้ว เสียดายว่าบ่ได้เฮ็ดยูทูบช่วงที่เห็ดออกหลายๆ คันซั้นมันสิพาหมู่เจ้าไปเก็บเห็ดแล้ว กินก่อนเด้อพี่น้องเด้อ จั่งใดก็ขอฝากกราบงามๆ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้เด้อพี่น้อง ให้ครบ 1,000 คน ข้อยว่าเพิ่นสิได้ 11 คนหนึ่ง ข้อยเฮ็ดได้ประมาณเดือนแล้วได้ 11 คน ขอฝากเนื้อฝากตัวเด้อพี่น้องเด้อ ไปแล้วพี่น้องกินข้าวก่อนบัดนี้ ขอให้ทุกคนแคล้วคลาดจากโรคโควิดเด้อพี่น้อง บ่ว่าสิเป็นทางไทยหรือว่าทางเยอรมนี <laughs> แจ่วปลาแดกแซ่บๆ